คือนิสัยอ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ ในการที่เราจะใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ในการที่เราจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ในการที่เราจะพัฒนา อะไรๆในชีวิตของเราให้มันไปในทางที่มันดีขึ้นน่ะ การเงินการงานความรักสุขภาพความสุขอะไรพวกเนี้ย นิสัยเป็นสิ่งแรกเลย ที่เราต้องเปลี่ยนมัน ที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข และมันมีอยู่สองนิสัยหลักๆ ที่มันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ยากมาก ถ้าตอนนี้คุณกำลังที่จะกำลังที่แบบคิดที่จะเปลี่ยนตัวเองอะคิดที่จะพัฒนาชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้นอะคุณต้องแก้สองนิสัยนี้ให้ได้ นิสัยแรกมันเป็นนิสัยที่ เจ้าคิดเจ้าแค้นอะ ใครทำไม่ดี ใครพูดไม่ดี ชอบเก็บมาคิด ชอบเก็บมาจำ เออ คิดจำ มันทำให้ตัวเองแบบทุกข์อะ มันทำให้ตัวเองแบบจิตตก เออ ตกโฟลว์อะไรพวกเนี้ย นิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นเนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์ มีความเครียดแบบที่เราไม่รู้ตัว และนิสัยที่สองมันเป็นนิสัยที่ ชอบ คิดมากกับสิ่งที่ ยังไม่มี ชอบทุกข์กับสิ่งที่มันยังไม่มีอ่ะ เออชอบจินตนาการไปก่อน ชอบคิดไปเองก่อนว่า เฮ้ย เราไม่มีสิ่งตรงเนี้ย อนาคตเราลำบากแน่เลย อะไร อะไรประมาณเนี้ย อย่างสมมติว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีเงินตอนเนี้ย ชีวิตเราข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เรายังไม่มีเงินงานก็ไม่มี รายได้ก็ไม่มี โน่นนี่นั่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่บอกเราได้ชัดเจนเลยว่าเรา ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เรากำลังกังวลกับอนาคต เออ เรากำลังจมอยู่กับอดีต สองนิสัยเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ยากมาก เพราะมันเป็นนิสัยที่สร้าง สร้างความทุกข์ในใจให้กับเรา มันจะทำให้เรากลายเป็นคนทุกข์ ไม่มีพลังในการสร้างสรรค์หรือว่ามีความคิดที่ดีที่จะทำโน่นนี่นั่นในแต่ละวัน มีไอเดียดีๆ เออ มีแรงบันดาลใจที่ดี อันเนี้ยสองนิสัยเนี้ยมันจะ ปิดกั้นสิ่งเหล่านั้นออกจากชีวิตเราทันทีเลย สมองคิดอะไรไม่ออก สิ่งที่ปุ้ยบอกคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปุ้ยเคยเป็นนะ มันคือประสบการณ์ของปุ้ย แต่ก็โชคดีที่เรา ยอมรับแล้วก็จับตัวเองได้ แล้วก็ ทุ่มเทฝึกฝนที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ที่จะพัฒนาในส่วนนี้ให้ดีขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ